สวัสดีค่ะทุกคนเมื่อคืนใครดูไลฟ์ของ Yves Saint Laurent บ้างคะ เห็นมาร์คต้วนหรือเปล่า ส่งมาให้แอดดูบ้างก็ได้นะ เมื่อคืนเนี่ยอยู่ไม่ไหวจริงๆเลย อากาศดีหลับสบาย ก็ใครจะไปอึดเท่าพี่จ๋าคนนี้ล่ะคะ ขนาดก่อนไปงาน fashion week นะคะ ยังมีเวลาไปทำเล็บสวยๆค่ะทุกคน คือชิลมาก ชิลตั้งแต่ที่สนามบินแล้วค่ะ เดินนี่แบบไม่กลัวเลยว่าใครจะลุมล้อมบ้างนะคะ ไม่เหมือนเวลามาไทยนะ มาไทยนี่นั่งรถกอล์ฟหนีอากาเซ่เฉยแบบโอ้โห ถ่ายไม่ทันกันทีเดียว แต่อย่างว่าล่ะค่ะ ที่ไทยเนี่ยก็เห็นพี่จ๋าบ่อยที่สุดในเอเชียแล้วนะคะ บ่อยกว่าไทยก็ปารีสแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า service แฟนคลับไทยแล้วก็ปารีสตลอดเวลาเลยค่ะ งานเพลงก็ต้องทำนะคะ งานแฟชั่นก็ต้องไปค่ะทุกคน บินไปบ่อยมาก เอาใจแฟนคลับ service กันสุดๆขนาดนี้ไม่รักได้ยังไงคะ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังก็มีคนคอยเก็บภาพเก็บคลิปมาฝากพวกเรากันตลอดเลยนะ เนี่ยดูซิขนาดไปถึงเนี่ยยังมีกิจกรรมให้เราดูตลอดเลยว่าเออไปไหนทำอะไรบ้างเนี่ยไม่ได้อยู่เฉยๆนั่งชิลๆอะไรกับเขาเลยค่ะ มีกิจกรรมตลอดเรียกว่าใช้เวลาคุ้มค่ามากที่นู่นนะ
Oh my god!
แล้วช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ มาร์คต้วนก็ออกจากโรงแรมนะคะ เพื่อไปที่งานแฟชั่นโชว์นะคะ แค่นั่งรถทำไมต้องหล่อขนาดนี้คะมาร์คต้วน ดูหน้าสิใสมากเลยทุกคน แค่ลุคแบบธรรมดาเรียบๆอ่ะยังดูดีเลย ถึงงานแล้วนะคะ มาร์คต้วนก็มีเพื่อนประกบมาข้างหลังนะคะ ก็แน่นอนค่ะ บรรดานิตยสารนะคะ ก็รายล้อมมาร์คต้วนนะคะ ทั้ง Elle เอย Bazaar เอย L'Officiel เอย แล้วก็มี Manifesto ด้วยค่ะ ก็หลายๆนิตยสารนะคะ เข้าหามาร์คต้วนแล้วก็สัมภาษณ์นะคะ เพื่อที่จะถามความรู้สึกเกี่ยวกับการมางาน fashion week ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งมาร์คต้วนนะคะก็น่ารักน่ารักเวลาใครทักทายนะคะ หรือถามเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะยกมือไหว้ค่ะทุกคน แทบจะเป็นคนไทยท่านหนึ่งแล้วค่ะทุกคน แถมตัวมาร์คต้วนเองนะคะ ก็ยังชอบคุยกับบรรดาคนไทยที่ไปออกงานที่นู่นค่ะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นความคุ้นเคยกับคนไทยนะคะ ไปถึงเนี่ยก็ต้องมีคุยมีทักทายคลุกอยู่กับคนไทยเป็นหลักเลยค่ะ ที่สังเกตนะ เพราะว่าบรรดานิตยสารทางฝั่งไทยนะคะ ที่ไปที่งานเนี่ยก็รู้จักมาร์คต้วนแล้วก็เอ็นดูมาร์คต้วนมากๆเลยด้วย
What's up, Bazaars twenty-four? It's Mark Tuan, and we're here in Paris at the Y S L show.
What's up? สวัสดีครับ
แล้วการจัดแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้นะคะ ก็มาด้วยคอนเซปต์ Women Summer สองพันยี่สิบสี่ Collection นะคะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงในซัมเมอร์ปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ดีไซน์นะคะ ก็คงความเป็นยูนิเซ็กนะคะ ก็คือผู้หญิงใส่ก็ได้ ผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ แบบที่มาร์คต้วนใส่นะคะ
What's up, guys? It's Mark Tuan, and uh, yeah, what's up, Manifesta?
Once again, sir, sir, this way, in front of you.
Uh, what's up, L Official Thailand? Nice to see you guys again.
Okay, okay, we are one step back, please. Sir, okay, and look here. Sir, in front of you, sir.
And to your right, to your right, please. Okay.
Sir, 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 this way, in front of you.
Sir. Et par ici, s'il vous plaît.
To your right.
L'habitude d'enchaîner les.
งานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้นะคะ ขนาดเราไม่ใช่พี่จ๋าที่นั่ง front row แบบนี้นะคะ ยังรู้เลยค่ะว่ารันเวย์ backdrop และ background เนี่ยสวยมากเลยนะคะ เพราะว่าด้านหลังเป็นหอไอเฟลแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หอไอเฟลตอนกลางคืนเนี่ยคือสวยมากๆเลยทุกคน และหลังจบงานเมื่อคืนนะคะ พี่จ๋านะคะก็ได้โพสต์ขอบคุณค่ะ ดีไซเนอร์คนเก่งของ Yves Saint Laurent นะคะแอนโทนีแวคคาเลโลนะคะ ที่เชิญพี่จ๋าไปงาน fashion week ทุกๆ ครั้งเลยนะคะของ Yves Saint Laurent